สวัสดีครับ ถ้าจำกันได้นะครับ เมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ผม ได้ซื้อเจ้าเครื่องชงกาแฟ ของ SKG มานะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ใช้งานค่อนข้างจะโอเคนะครับ จน ช่วงท้ายๆเนี่ยมันเกิดปัญหาว่ามันระเบิดออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ ดีขึ้นสักพักหนึ่งนะครับ แล้วสักพักหนึ่งมันก็เกิดระเบิดขึ้นอีกนะครับ ก็จนทำให้ใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ ผมก็เลยต้องซื้ออันใหม่มาครับ เนื่องจากติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดการชงกาแฟไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย จัดการซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ Duchess นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่มี แรงดัน 15 บาร์นะครับ เรามาลองดูการทำงานนะ คือตัวนี้จะราคาสูงกว่านะครับ ตัวนี้จะราคาประมาณ 2,600 หรือ 2,800 เนี่ยผมจำไม่ได้ ผมใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ค่อนข้างจะโอเคทีเดียวนะครับ ก็เขาก็จะมี อันนี้มาให้ใช่ไหมครับ เราก็ มีถ้วยตวงอันนี้ไอตัวกระบอกเนี่ยนะครับ โดยมี ถ้วยช็อตให้เรานะครับ อันนี้ช็อตเดียว แล้วก็จะมี 2ช็อตนะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะลองช็อตเดียวก่อนนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ สังเกตเขาจะมีตุ่มตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นลักษณะของการเข้าร่องแล้วก็ล็อกนะครับ เนี่ยปุ๊บพอเป็นอย่างเงี้ย มันอยู่ในร่องมันแล้ว มันก็จะ ไม่หลุดออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองชงกาแฟกันดีกว่า ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผม ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ คือ ถ้าเป็นตัวเดิมนะครับ ผมจะสามารถใส่แก้วใบใหญ่อย่างเงี้ยได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็สามารถที่จะใส่แก้วใหญ่ ซึ่งมันทำให้ผมไม่ต้องชงกาแฟเข้มมากก็ได้นะครับ ก็คือ เติมน้ำเข้าไป เยอะหน่อยนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเป็นเจ้าตัวเนี้ยมันไม่สามารถใส่อันนี้เข้าไปได้นะครับ เนี่ย ติดเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นแก้วกาแฟที่จะต้องใช้กับมันมันก็เลยกลายเป็นแก้วเล็กนะครับ ต้องเป็นแก้วขนาดนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชัน โอเค เดี๋ยวเราเปิด on ก่อนนะ เนี่ยนะครับ ในช่วงการทำงานนะครับ ถ้าเขาพร้อมที่จะทำงานนะครับ เขาก็จะ หยุดกระพริบนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะครับ1ช็อต2ช็อตนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเปิดปิด ในส่วนของการ steam ไอน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองทำให้ดูด้วยเลย เสียงวันนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า พอดีอันนี้ลองโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะครับ แล้วมันต่อไมค์นอกไม่ได้นะครับ คือปกติเนี่ยผมจะ ไม่ได้ ชงเข้มมากนะครับ ยกเว้นช่วงเช้าเนี่ยช่วงเช้าก็จะเข้มก็จะเลือกแค่ช็อตเดียวนะครับ แต่อย่างเงี้ยผมก็จะใช้2ช็อตโอเค เห็นไหมครับไฟหยุดกระพริบแล้วนะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะครับ ก็ ผมจะกด2ช็อตนะครับ ตัวนี้เป็นการทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็คือ กดไปเลย เดี๋ยวถึงเวลาเขาหยุดเองนะครับ1ช็อตจะประมาณ15วินาทีนะครับ2ช็อตก็คือ25วินาที เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับกาแฟ นะครับ นี่นะครับก็ ตัวครีม นะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่ ชอบที่เป็นครีมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ในแก้วใหญ่นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสตรีมนมกันนะครับ ก็ กดมาที่ปุ่มนี้นะครับ เขาจะตัดการทำงานพวกนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการทำงานเหมือนกันก็คือตรงนี้มันจะกระพริบนะครับ พอมันหยุดกระพริบแล้วมันก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ทีนี้เนี่ยไออันเนี้ย ที่ มันไม่โอเคสำหรับผมนะครับ ก็คือว่าก่อนหน้านี้ผมซื้อมาเพื่อใช้กับเจ้าตัวอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้กับเจ้าตัวเดิมนะครับ ถ้วย สตีมนมนะครับ ก็จะซื้อมาเป็นถ้วยใหญ่ แล้วทีเนี้ยไออันเนี้ย ก้านเนี่ยนะครับ มันสั้น ทำให้เดี๋ยวผมไล่ไอ้น้ำออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็ นี่นะ โอเค ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็เมื่อเขาพร้อมทำงานนะครับ ก็ดันอันเนี้ยเข้าไปข้างใน เราก็เปิด ไล่ไอ้น้ำ พอน้ำมันออกหมดเราก็สามารถที่จะใช้ การสตรีมนมได้ทีเนี้ย อันเนี้ย ก้านมันสั้น ผมแหย่เข้าไปอย่างเงี้ย คือปกติผมจะถ้าเป็นตัวเดิมผมก็วางไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อย แต่ทีเนี้ย อันเนี้ยก้านมันสั้น พอมันก้านมันสั้นแทนที่เราจะวางอย่างเงี้ย เราจะวางไม่ได้ เราก็จะต้องเอนแก้วมาทางนี้นะครับ แล้วก็เปิดการ steam ทีนี้มีอันนึงไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นเพราะผม ยังไม่คุ้นกับเจ้าเครื่องนี้ในการ steam นมนะครับ คือ ไอ้ตัวเดิมอ่ะ มันทำ ลักษณะของลาเต้อาร์ตอ่ะ ค่อนข้างจะโอเคนะ แต่อันเนี้ยผมพยายามทำหลายทีละ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยว ให้ดูนะ มันจะกลายมาเป็น คาปูชิโน่ฟองนมอ่ะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ เลื่อนอันนี้เข้าไปข้างในแล้วก็เปิด ไล่น้ำทิ้งอีกทีหนึ่ง นี่เรามาดูฟองนมที่ได้กันนะครับ คือ เขาได้ฟองนมที่ค่อนข้างหนา นะครับ ข้น คือถ้าเปิดนานเนี่ยมันจะกลายเป็นฟองที่แบบว่าฟองนุ่มหนาเลยนะครับ คือจริงๆผมทำไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่า มันก็มีบางครั้งที่ทำได้แล้วก็สังเกตจากอัน ตัวเก่าเนี่ยนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็ต้องหัดกันไปสักพักหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเทนะ เรา ทำเหมือนคนเป็นเนาะ เนี่ยครับ ฟองนมที่ได้จะหนา ทีเดียว ก็คือต้อง ประมาณเวลาอะไรให้ถูก ถ้าทำนานกว่านี้นะครับ มันจะได้ขึ้นเป็นฟองหนาเตอะเลย จะไม่สามารถที่จะจัดแต่งแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ ประมาณหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้ว ส่วนที่ชอบสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับ คือไอ้ถาดรองน้ำเนี่ย อันนี้มันถอดออกได้ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะยกทั้งถาดเนี่ย ออกไปได้เลย แล้วก็เอาน้ำไปเท นะครับ แล้วก็กลับคืนแบบนี้นะครับ มันจะดีกว่าตัวเดิมที่มันจะเป็นถาดแบบนี้ แล้วก็จะมีถาดข้างในอีกนะครับ มันทำให้ น้ำ ที่ไหลเกินออกมา มัน บางทีเราขี้เกียจอะแล้วปล่อยมันล้นนะครับ มันล้นแล้วเวลาเอาออกเนี่ย มันก็หกเลอะเทอะนะครับ แต่แบบนี้จะโอเคกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จุน้ำได้ 1.5 ลิตรเท่ากันนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรนะ CM อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยว ขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็สามารถจะหาซื้อกันได้ยังไงไปลองดูแล้วกันถ้าใครชอบนะครับ ก็สามารถที่จะ สมมตินะโอเคเราปิด steam นะครับ ปึ้งถอดออกนะ ก็ก่อนปิดเครื่องก็เปิดไล่น้ำนิดนึงนะครับ ก็เพื่อให้ไอเศษกาแฟอะไรต่างๆที่มันอยู่ ข้างใน มันไหลออกมานะครับ จะได้ไม่เลอะเทอะ มาก แล้วก็เวลาเราใส่ เข้าไปครั้งต่อไปเนี่ยมันจะได้ลดปัญหาเรื่องของการ ระเบิด ของกาแฟที่ไหลออกด้านข้างอะไรพวกนี้นะครับก็ เนี่ยมันก็จะมีกาแฟเลอะอย่างเงี้ยอยู่นะครับ ก็ว่างๆก็ทำการเช็ดนะครับซึ่งตัวเดิมผมก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับระเบิดออกข้าง ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเครื่อง ทำกาแฟ Duchess นะครับ รุ่นนี้ ไปแล้วสวัสดีครับ